สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นช่วง5 โมง ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลา ครับผม
โล189
คนเยอะมากเลยครับ กับข้าวก็มีมากมายหลายอย่าง อาหารสดผักผลไม้ ครับ ขนมมีครบทุกอย่างให้ได้รับชมกันนะครับทุกคน ตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลา ตลาดเขาก็จะอยู่ในโรงเรียนเลยนะครับทุกคน ก็จะมีขายทุกเสาร์อาทิตย์ ครับผม จะมีขายทุกเสาร์อาทิตย์ ครับกับข้าวก็มีมากมายหลายอย่างไทยจีนอีสานใต้ เหนือมีครบอาหารสดอาหารแห้ง คนเยอะเหมือนกันครับ ยิ่งช่วงเย็นนี่น่าจะเยอะ ครับผม ก็จะมีขายอยู่หลายล็อก ขายอยู่หลายล็อกเหมือนกัน จะเป็นก้อยเป็นลาบ มีครบครับให้เลือกสรร ครับผม ตอนนี้อยู่ช่วงกลางนะครับช่วงกลางของตลาดฝั่งทางด้านนี้จะเป็นพวกของใช้เสื้อผ้า ครับ แต่โซนด้านฝั่งนี้จะมี1 2 3 4 ซอย ก็จะเป็นพวกอาหารกับข้าว ครับผม ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ครับประกาศเสียงตามสาย นะครับทุกคน ชมกันนะครับ เลือกชมเลือกสรรผลหมอกผลไม้ ก็มีครับผมผลไม้ มากินนะครับมีทุกอย่าง ครับผม เป็นแก้วมังกรมะม่วง อะโวคาโดส้ม มีครบทุกอย่างโอ้โหน่ากินทั้งนั้น เห็นไหมครับทุกคน
อาทิตย์หน้าเอามาหน่อยนะลูกนะ
ครับ เป็นแตงโมแตงโม ครับ เป็นของใช้ครับผม ไปเลือกให้ชมกันนะครับทุกคน มีมากมายหลายอย่าง ชมกันไปนะครับทุกคน เยอะมากเลยเยอะมากเลย น่ากินทั้งนั้นเลยครับทุกคน มีปลาก็มี เห็นไหมครับ